ภูมิที่ดีด้วยเทอญ ลำดับต่อไปผมขอเชิญท่านประธานในพิธีคุณรักชาติสิริชัยขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลบนเมรุและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนมัสการท่านพระครูอุทัยปุญญาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลเขากวางทองเจ้าวาดวัดถ้ำรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลบนเมรุและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนาครับ สำหรับการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับให้ขึ้นทางบันไดด้านข้างทั้งสองข้าง โดยทางครอบครัวผู้วายชนได้เตรียมดอกไม้จันทร์ ไว้ให้รับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วเมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับให้ลงทางบันไดด้านหน้าเพื่อรับการขอบคุณจากทางครอบครัวผู้วายชนครับ ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วเมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับให้ลงทางบันไดด้านหน้าเพื่อรับการขอบคุณจากทางครอบครัวผู้วายชน และสำหรับนี้ในนามของครอบครัวผู้วายชนต้องขอขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระครูอุทัยปุญญาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลเขากวางทองเจ้าวาดวัดถ้ำรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีที่ความเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้และต้องขอขอบคุณในความเมตตาของพระสุชาติจันทสีโร เลขาธิการเจ้าคณะตำบลเขากวางทองวัดถ้ำรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีได้ความเมตตาเดินทางมาร่วมประชุมเพลิงศพของคุณแม่และต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาร่วมส่งคุณแม่สับปะรดผลงามผู้วายชนโดยพร้อมเพรียงกัน ในนามของครอบครัวผู้วายชนไม่มีสิ่งอื่นใดตอบแทนนอกจากคำว่าคำขอบพระคุณขอบคุณและขอบใจเป็นอย่างยิ่งหากการดูแลต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยในโอกาสนี้และสุดท้ายนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับสู่เขตสถานของท่านด้วยความปลอดภัยและโชคดีทุกคนท่านครับสวัสดีครับ
เก้าเด้ เดวิเก้า อืมเจ็บเจ็บ เราก็ถึงการ วางดอกไม้จันทร์นะครับ แขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ก็ หลากหลายท่านนะครับ มีสายวงการบันเทิง อย่างที่พอจะจำหน้าค่าตากันได้นะครับ ซ้ายสุดนะครับ อันนี้ ศิลปิน จันดุสิตดุริยศักดิ์นะครับ ครับนี่พรชัยเพชรโสธรครับนักจัดรายการนะครับนี่คุณสราวุธพลโก้เพชรบ้านนาครับทายาทของพนมเพชรบ้านนาจันดุสิตดุริยศักดิ์นะครับคนในวงการที่มาร่วมแสดงความไว้อาลัยกับอ้าวแม่วันนี้โอ้ แสดงความไว้อาลัย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้กับแม่สุมลนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ รับเลย ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็มีศิลปินน้องชุติมานะครับน้องชุติมา น้องชุติมาเด่นชดกนี่ลูกชายนะครับลูกชายของแม่สุมลนะครับในห้างทัดโปเด่นชดกครับนี่ผู้จัดการทีเด็ดเพชรบ้านนานะครับ ซิปเปอร์มีซุปเปอร์ไวกิ้งด้วยนะครับ ในวงการนะครับ หลายๆท่านครับที่มาร่วมแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับครอบครัวเทียนทองนะครับ มีพี่สาวด้วยนะครับเจ้าของงานเพลงดังนะครับ มีโอกาสได้นำเพลงของครูสุชาติไปร้องนะฮะชื่อเพลงนะตาต่อตานะฮะตาต่อตาฟันต่อฟัน พี่คัทยานะครับนี่ยังสวยเหมือนเดิมครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับ
มาเพิ่งมาป่ะ ถึงใช่ไหม
พี่ดวงดีศรีวิชัยนะครับนี่คมคายชัยนาทนะครับผู้ดูแลงานอยู่ครับพี่ดวงดีศรีวิชัย นี่พี่โสพลมนสุพรรณลูกศิษย์ของครูสุชาติเทียนทองครับ หลายๆท่านครับอันนี้พี่ โย่งพิจิตรนะครับ ดาวโดมเตชะสิทธิ์ครับ หลายท่านเลยหลายท่านเลย อาจารย์รักชาติศรีวิชัยนะครับ นี่นักจัดรายการชื่อดังครับพรชัยเพชรโสธรครับพรชัยเพชรโสธร ยอดครับสุจินอรุณวรพรชัยเพชรโสธรพนมเพชรบ้านนานี่ เนาะเนาะนี่เขากวนเดียวกันเนี่ยนี่ นี่สร้างสดใสลุงโพทองนะเนี่ยเนี่ยไปเอาสดใสลุงโพทองมาแล้วเนี่ย อ่าสร้างให้เป็นสดใสล่มโพทองแล้วก็มารุ่งโพทองนี่โดยการผลักดันของ นักจัดรายการครับรุ่นเก่าครับรุ่นบุกเบิกพรชัยเพชรโสธรครับ
โอเค เอาไว้เจอกัน
ครับครับอ่าขอบคุณมากอ่ะ
ตอนนี้ชาติชาติยังไม่ต้องการ
ไม่ต้องเจอไม่ได้เจอนานเลย
ยังไม่ต้อง
หนูไม่ได้รับ ของชำร่วย
ไม่เป็นไร
เอาไว้ให้เขาแจกคนที่เขาอะไร
เดี๋ยวเขาก็ให้หมดแหละ ครับ จานสวัสดี
ครับ
อันนี้พอดีสี สีอะไรครับ พอดีสีสีฟ้า พอดีสีฟ้านะครับ นี่คนหน้าเรานะครับ เขตปลอดคนลวงครับนี่เจ้าของ คนแต่งนะครับ คนแต่งนี่พี่ชูชีพ แล้วก็นี่ปราณีที่รักครับ ปราณีที่รัก แหลมทองบัวไทยพี่แคท ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอาจจะถ่ายปะเขาถ่าย
ไปสิ
ถ่ายถ่ายแล้วอันเอากล้องมา
ไป ไปไปพ่อไป
แกเขาถ่ายรูปแกถ่ายรูป
พี่แคท